ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากประชาธิปัตย์ ถามคำถามเรื่องน้ำครับว่า น้ำจะท่วมไหมรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์จะเอาอยู่เหมือนเดิมไหมครับ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมเรารู้กันดีว่าหนักหนาแค่ไหนสำหรับประเทศไทยและก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต้องยอมรับว่ารัฐบาลในช่วงต้นนั้นขาดการ บริหารจัดการด้านน้ำมากครับอาจจะเป็นเพราะใหม่มากในการเข้ามาแล้วก็ทำให้การปล่อยน้ำนั้นมีปัญหาตั้งแต่ในช่วงต้นรัฐบาล ไม่ต้องโทษใครเลยครับเพราะท่านโปรดเกล้ารับตำแหน่งถวายสัตย์กันเรียบร้อยในวันที่สิบสิงหาคม น้ำในเขื่อนเริ่มกักเก็บตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาแล้วก็เกิดการระบายน้ำแบบรวดเดียวในช่วงปลายปีทำให้น้ำท่วมหมดครับ ความอ่อนประสบการณ์ ผ่านไปแล้วครับ แล้วก็เชื่อว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาจะเป็นหนึ่งปีที่ท่านเข้มแข็งมากขึ้น ล่าสุดจะมีการทดสอบน้ำถึงความพร้อมในเขตกรุงเทพมหานคร จึงต้องมีคำถามครับว่าท่านพร้อมในการรับมือน้ำท่วมแล้วจริงหรือ หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งเรื่องโกหกสีขาวที่ท่านกำลังจะสร้างขึ้น ผมมีคำถามครับถึงความพร้อม ในประเด็นต่างๆว่าท่านพร้อมจริงหรือเปล่า ดังต่อไปนี้แหละครับ ท่านประธานครับก่อนจะไปในรายรายการ ต้องบอกว่า เมื่อวานวันแรกพยายามจะทดสอบเข้ามาน้ำเพิ่มไม่มากเพราะว่า สถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตนั้นจะต้องเกิดสามเหตุการณ์ขึ้นพร้อมกัน คือน้ำจากทางเหนือเนี่ยไหลบ่าลงมาน้ำทะเลก็หนุนครับในขณะที่ฝนตกมันก็เกิดอาการน้ำอั้นไอ้แบบนี้แหละน้ำท่วม คราวนี้ที่ทำมาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเพียงแค่กลยุทธ์ในการตลาดของท่านเท่านั้นแหละครับ ถึงต้องมีคำถามว่า เอ๊ะถ้าเกิดจะทดสอบกันจริงๆเนี่ยรายการที่ต้องเตรียมความพร้อมนี่ทำกันแล้วหรือยังครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้แผ่นชาร์ตซึ่งก็เป็นแผ่นชาร์ตเดิมที่ได้ขออนุญาตท่านประธานเอาไว้แล้วตามปกติเรื่องแผนผังการระบายน้ำครับ อย่างนี้เลยดีกว่าครับง่ายๆนะครับ คำถามแรกนะครับ ผมถามท่านก่อนว่า คลองประปาเนี่ยครับทุลักทุเลน่าดูทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมานั้นใช้คลองประปาเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำ แล้วก็มีการเสริมแนวกั้นน้ำชั่วคราวนี่คือภาพที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับแต่ละคนก็เอากระสอบทรายกทมหน่วยงานของท่านก็ดีโดยเฉพาะคลองประปาเนี่ยขึ้นอยู่กับมหาดไทยเนี่ย เสริมคันกันเต็มที่เลยครับถามว่าวันนี้เนี่ยคลองประปาท่านเสริมคันไปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ ความพร้อมที่สองครับ ในหลวงท่านมีแนวกั้นน้ำตามแนวพระดำริคือสีเหลืองนี่ครับ แนวสีเหลืองนี้นะครับ ปีที่แล้วครับมีช่องโหว่อยู่บริเวณจุดยูเทิร์นเซียรังสิตถนนพหลโยธิน ต่อกับแนวแม่น้ำเจ้าพระยาพูดอย่างนี้ท่านปลอดเข้าใจแล้วครับ ว่าตรงนั้นเนี่ยเอากระสอบทรายไปกั้นเป็นบังเกอร์สูงกันท่านอภิสิทธิ์ก็ไปเยี่ยม คำถามถามว่าไอ้แนวนี้ที่เอากระสอบชั่วคราวไปตั้งเนี่ยช่วงบริเวณถนนพหลโยธินจุดยูเทิร์นเซียรังสิตนะครับถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยท่านทำไปแล้วหรือยังครับ ต่อมาครับ ถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมถึงถามว่าแนวนั้นมันเกิดปัญหาท่านทราบไหมครับ ท่านดูแผนผังนี้ดีๆนะครับกล้องซูมออกมาหน่อยครับ น้ำเวลาลงจากทางเหนือลงมานะครับจะมีคลองที่ตั้งขวางอยู่เนี่ยอยู่สามคลองหลักนะครับคลองแรกคือคลองระพีพัฒน์ คลองที่สองคือคลองรังสิตคลองที่สามคือคลองหกวานะครับ พอดีมีนักการเมืองที่จะรันสมัครเป็นผู้ว่าเร็วๆนี้ครับ เป็นพรรคท่านนะครับ ไปให้ความคิดและมีบทสัมภาษณ์แต่เสียเวลาที่จะเอามาถามกันครับ กั้นแนวกระสอบทรายตั้งแต่คลองระพีพัฒน์ คลองรังสิต คลองหกวาครับค่อยๆให้มันทะลุมาทีละช่วงทีละช่วงทีละช่วงแล้วน้ำก็เกิดความแรงขึ้น เมื่อกั้นหนึ่งสองสามน้ำมันปิ้นออกลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ถึงถามว่าคันกั้นน้ำเมื่อสักครู่เนี่ยตรงแนวพระดำริที่ต้องไปต่อเพิ่มเนี่ยท่านทำเสร็จหรือยังครับช่วงถนนพหลโยธิน ต่อจากนั้นมาติดๆนะครับ ด้วยความหัวเสและการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาของนักการเมืองที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อครับ ทำให้จุดระบายน้ำตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่เป็นประตูน้ำทั้งหมดสิบสี่บานแถวนี้ครับจุดสีส้มนะครับ เลียบริมแม่น้ำเจ้าพระยามาเลยครับ เสร็จแล้วยังครับ ตรงนี้ครับที่น้ำมันไหลบ่าเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไปกระทบกระเทือนกรุงเทพชั้นในทำให้เกิด การพังเสียหายจำนวนมากแม่น้ำตรงนี้ครับเพราะมีคนหัวเสครับพรรคท่านแหละครับไปกั้นน้ำนี่คลองระพีพัฒน์คลองรังสิตแล้วก็สุดท้ายนี่คลองหกวาครับ ซึ่งถ้าตามแนวพระดำริของพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยท่านให้ปล่อยน้ำลงมาสู่คลองพวกนี้ด้วยครับแต่ท่านไปกั้นกำแพงและทำให้แม่น้ำเจ้าพระยามีปัญหาก็ถึงบอกแล้วครับสิบสี่บานประตูซ่อมหรือยังครับ ความพร้อมต่อมาครับ คลองตรงนี้ครับท่านประธานเห็นตัวบนไหมครับ กล้องซูมมานะครับไม่ต้องให้หน้าผมครับเอาแต่นี้พอครับ คลองตรงรังสิตนะครับเส้นตั้งแต่ตรงนี้ จะเห็นว่าคลองแปดถึงคลองสิบสอง ช่วงเวลาที่ผ่านมาประตูน้ำช่วงนี้ท่านอภิสิทธิ์ไปดูด้วยถูกทำลายลงครับเพราะต้องการให้น้ำนั้นไหลเข้าเร็วและผ่านเร็วในกรุงเทพมหานคร ประตูน้ำตรงนี้ท่านซ่อมเสร็จหรือยังครับ ผมอธิบายพี่น้องทางบ้านแบบนี้ว่า ระบบกรุงเทพมหานครนั้นเน้นในเรื่องของการระบายน้ำฝนเป็นหลัก ประตูน้ำต้องปิดทุกประตูแล้วสูบน้ำจากชั้นในออกเข้าสู่คลองหลักระบายจากคลองหลักนั้นลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับแล้วก็ออกไปตรงอ่าวไทยนะครับว่ายังไง ท่านปลอดครับ แปดถึงสิบสองประตูน้ำซ่อมเสร็จหรือยังครับ ก่อนจะทดสอบน้ำ ไม่พอครับ อีกอันครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับในส่วนของแม่น้ำบางปะกงครับ มีสถานีสูบน้ำอยู่สามแห่งเครื่องสูบน้ำอยู่ห้าสิบสองตัวครับ หกวาสายล่างหนองจอกประเวศ จำได้ไหมครับ เครื่องสูบน้ำเดินได้ไม่เต็มอัตรา พวกผมก็ไปดูกันครับเขากลัวน้ำไปที่แปดริ้วฉะเชิงเทราครับ ก็ไม่ต้องบอกว่าใครมีส่วนร่วมยังไงนะครับ แต่เครื่องสูบน้ำทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาเรื่องของแปดริ้วฉะเชิงเทรา ใช้ได้หมดทุกตัวแล้วหรือยังครับ นี่คือความพร้อม ที่ท่านต้องดูแลครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพรุ่งนี้จะมีการระบายน้ำลงผ่านในคลองสายหลักที่จะเป็นพระเอกในวันพรุ่งนี้คือคลองลาดพร้าว รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์มอบหมายโดยตรงให้ท่านรัฐมนตรีปลอดประสพเป็นประธานกบอ แล้วแน่นอนว่าท่านเองในฐานะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ เขาก็มอบหมายครับ ว่าคลองสายหลักในเขตกรุงเทพมหานครกระทรวงไหนก็แยกกันไปดู กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์กระทรวงมหาดไทยทหารและกระทรวงวิทยาศาสตร์ของท่านท่านรับผิดชอบคลองลาดพร้าวครับ คลองลาดพร้าวนั้นผ่านหลายเขตครับเขตจตุจักรของกระผมเขตลาดพร้าวดรสรรเสริญแล้วก็เขตบางเขนครับ
ท่านท่านชีวิตครับท่านมีเวลาอีกสามนาทีนะท่านครับจะต้องถามสามคำถามนะครับ
ท่านประธานไม่ต้องห่วงครับ ผมนี่ชัดที่สุดแล้วครับ คำถามคือคลองลาดพร้าวพันธกิจหลักของท่านเองนะครับ ไม่ได้นามประธานกบอเลยในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์ก็ยังไม่ได้ลอก นี่คือความพร้อม ตอบผมคำถามแรก ความพร้อมของท่านในระยะยาว ดำเนินแล้วหรือยังครับในรายการที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ถ้ายังไม่ได้ทำการปล่อยน้ำของท่านมาในการตลาดเท่านั้นและเป็นอีกหนึ่งเรื่องโกหกสีขาวอธิบายพี่น้องประชาชนครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพฮะท่านสมาชิก ที่เคารพ กับผมปลอดประสพสรัสวดีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมจะตอบแบบเร็วๆก็เลยนะฮะเพราะว่าถามเยอะ อยากพูดเยอะด้วยนะครับ คือพร้อมไหมพร้อมนะครับ ถามว่าพร้อมอะไรนะครับพร้อมทั้งหลักคิดและพร้อมทั้งการดำเนินการหลักคิดมีอะไรนะครับ มีสามข้อนะครับน้ำมีที่อยู่มีที่ไปภาษาอังกฤษเขาเรียก room for the river นะครับหลักคิดข้อที่สองคือแบ่งภารกิจต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับภารกิจที่สามนะครับการเผชิญเอดก็คือ สอง พี สอง อาร์ นะครับ ข้อต่อไปการดำเนินการทำยังไงนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทำยังไงนะครับ ไม่รู้ท่านไปดูเปล่าถ้าไปดูผมก็ไม่ต้องอธิบายเอาว่าท่านไม่ได้ไปเพราะผมไม่เจอท่านนะผมเจอ สามสี่ ท่านแล้วผมก็ไปทักทุกคนนะครับ ผมจะเอาให้สั้นนะครับต้นน้ำทำสามอย่างนะครับเรื่องป่าเรื่องแฝกเรื่องฝายทำไปแล้วนะครับปล่อยน้ำในเขื่อนปล่อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถเก็บน้ำได้ประมาณหมื่นล้านนะครับตกเท่าปีที่แล้วก็เก็บได้ไม่ให้ไหลลงมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดแล้วนะครับเพื่อรองรับน้ำฝนนะครับเพราะนั้นปีหน้าแล้งก็ไม่แล้งด้วยนะฮะผมถามผมตอบก่อนถามเลยนะครับ ขุดลอกแม่น้ำ นะครับนี่คือต้นน้ำกลางน้ำนะครับทำไปห้าอย่างนะครับก็ขุดลอกแต่ทั้งระบบนะครับทำแก้มลิง สองจุดหนึ่ง ล้านไร่นะครับซ่อมแซมคันประตูบังคับน้ำทั้งหมดนะครับรวมทั้งบางโฉมศรีซึ่งสำคัญมากนะครับแล้วก็ป้องกันพื้นที่สำคัญเช่นนครสวรรค์หรือ ธรรมศาสตร์หรือพวกนิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นครั้งแรกเป็นการผันน้ำ ใน ในภาคกลางนะในลำน้ำแต่เดิมเนี่ยนะครับผันน้ำใน ในอ่างเก็บน้ำเราก็ไม่ค่อยทำนะครับ ชั้นต้นเราผันที่ต้นที่ตัวลำที่ตัวเขื่อนก่อนนะครับวันนี้เราผันที่ในตัวกลางน้ำนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผันกรุงเทพเลยนะครับผมหมายถึงในตัว water channel นะครับ ทีนี้ปลายน้ำทำอะไรนะครับทำหกข้อนะครับอย่างรวดเร็วนะครับขุดลอกซ่อมแซมประตูบังคับน้ำนะครับรักษาพื้นที่สำคัญเพิ่มเครื่องสูบน้ำเครื่องดันน้ำระบายน้ำทดสอบ อีกเรื่องหนึ่งในการดำเนินการคือเรื่อง management นะครับเรื่อง data bank นะครับเรื่องระบบเตือนภัยเรื่อง single command ตอนนี้มาถึง คำถามท่านเลยนะครับท่านถามว่าปีนี้ท่วมไหมไม่ท่วมข้อสองท่านว่าเอาอยู่ไหมตอบว่าบริหารได้ข้อสามท่านว่า ปีที่แล้วนะครับที่จริงผมไม่อยากพูดเรื่องนี้นะพูดแล้วเดี๋ยวจะผ่านโกรธกันนะคนรู้จักกันนะฮะท่านบอกว่าโอ้ยปีที่แล้วเปิดพรวดพลาดพรวดพลาดน้ำเลยท่วมมันไม่ใช่ครับ มันล้นของมันมาเองครับตอนผมมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะยี่สิบห้าสิงหานี่เขื่อนภูมิพลเก้าสิบเขื่อนสิริกิติ์เข้าไปร้อยพอดีผมโทรไปโวยวายกับผู้ว่าผู้ว่าบอกว่าท่านสั่งสิไม่ให้เปิดไม่ให้ไม่ให้เปิดหรือไม่ให้ล้นถ้าเขื่อนพังท่านรับผิดชอบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนั้นฝนตกเหนือเขื่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกินกว่าปกตินะฮะท้ายเขื่อน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตกมาเท่าไหร่หลังจากที่เราเป็นรัฐบาลออกมาหมดนะเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บนี่ถ้าถามถ้าถามว่าอยากจะมีที่เก็บทำไงก็ต้องระบายน้ำระบายน้ำวันเดียวได้ไหมไม่ได้หรอกครับต้องระบายก่อนเป็นเดือนนะสมัยผมเนี่ยระบายตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาได้อย่างเก่งวันหนึ่งห้าสิบล้านคิวนะเพราะระบายมามากนะครับ แม่น้ำข้างใต้ก็ท่วมหมดชาวบ้านเดือดร้อนอีกมันต้องค่อยๆระบายนะฮะไม่ใช่มาเป็นรัฐบาลวันเดียวระบายหมดนะครับเพราะเรียบร้อยเจ๊งนะครับเพราะนั้นที่ที่ท่านกล่าวหานะฮะว่าปล่อยน้ำอย่างรวดเร็วจึงท่วมก็ไม่จริงแล้วกันนะครับและก็ไม่เถียงกับท่านด้วยขี้เกียจเถียงนะฮะตอนนี้ท่านก็บอกว่าเอาละจะถามแล้วพร้อมไม่พร้อมยังไงนะฮะท่านถามมาหกข้อ ท่านถามว่าทำไมไม่ซ้อมทั้งระบบมาซ้อมทำไมที่กรุงเทพซ้อมครับซ้อมมาตลอดนะครับซ้อมปลูกป่าซ้อมปลูกแฝกซ้อมทำฝายนะฮะซ้อมเก็บน้ำนะครับ ตอนกลางน้ำก็ไปซ้อมผันน้ำข้ามลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่านซึ่งเป็น Trans Basin Diversion นะฮะครั้งครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ เพราะนั้นก็แปลว่าซ้อมมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วเราก็บอกนะฮะว่ามิถุนากรกฎามิถุนานะครับ ต้นน้ำคุณต้องพร้อมให้ผมทดสอบนะซ้อมไปแล้วนะฮะ คนทำดีก็ได้ดีไปแล้วนะครับคนทำไม่ดีก็เดือดร้อนไปแล้วบางคนนะครับกลางน้ำมีหนักกรกฎาซ้อมไปแล้วนะครับ สิงหาสามสิบเอ็ดก็ถึง ของถึงกทมนะครับเพราะนั้นที่ที่มาซ้อมหลังวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาก็ด้วยคอมมิชเมนต์อันนี้นะครับตอนนี้ท่านถามบอกคลองประปานะครับ เอ่อตอนนั้นเนี่ยใช้เป็นคลองระบายน้ำไม่จริงหรอกครับใช้คลองประปาระบายน้ำไม่มีในห้องนี้ครับเป็นอหิวาตายหมดนะครับมันล้นข้ามเพราะมันมีไซฟอนนะครับมันไม่เอาแล้วครับ ตอนนี้ถามว่าแล้วจะทำคันไหม นะครับก็ไม่ต้องทำครับเพราะจะไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพ นะครับยังไงก็ไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพปีนี้นะครับรับรองนะครับ เพราะนั้นเสริมคันคลองประปาจึงไม่ทำเพราะว่าเรากันน้ำไม่ให้เข้ากรุงเทพตั้งแต่ชั้นคลองรังสิตแล้วนะครับตอนนี้ต่อไปท่านบอกว่าแนวพระราชดำรินะครับมีช่องโหว่นะครับ ที่บริเวณต้นคลองรังสิตนะครับปีนี้ทำแล้วเพราะว่าทำคันนะฮะทำทำ ท่านใช้คำว่า ทำ ทำ retention wall นะครับตลอดแนวคลองรังสิตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่น้ำจะเข้ามาจากทางเหนือนะครับมาท่วมกรุงเทพตอนบนท่วมดอนเมืองท่วม เหมืองเอกนะครับไม่มีแล้วก็เพื่อให้ชัวร์จริงๆนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นก็เลื่อนประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ออกไปทางซ้ายนะครับเกือบถึงแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะทำให้เมืองเอกกับบางกะดีนะฮะนิคมนะครับเซฟไปด้วยผมไม่รู้บ้านท่านอยู่ตรงไหนนะถ้าถ้าบ้านอยู่แถวนั้นก็ท่านไม่ต้องขนของนะฮะรับรองนะครับอันนี้เอาอีกนะฮะท่านถามว่าไอ้คลองระพีพัฒน์นะคลองรังสิตคลองหกวาเนี่ยนะฮะไปขวางทางน้ำนะครับแล้วก็มีใครก็ไม่รู้ว่าเพื่อนท่านไปวางกระสอบทรายนะครับ ทำน้ำ ล้นนะฮะวางกระสอบทรายนะท่านนะจนน้ำล้นเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ท่านท่านพูดผิดต้องพูดกลับใหม่ท่านคงพูดภาษาอังกฤษอะภาษาอังกฤษภาษาไทยพูดสลับกัน ปัญหาปีที่แล้วเนี่ยนะครับท่านน้ำมัน ล้นออกมาจากลำน้ำสายหลักคือแม่น้ำทั้งหลายแหล่ overflow นะเข้ามาในทุ่ง เกิดเป็น overland flood once นะเมื่อเป็น overland flood ไม่มีเครื่องมืออะไรจะไปบังคับมันได้ เพราะนั้นหน้าที่ปีนี้นะครับต้อง retain น้ำเอาไว้ใน water channel เท่านั้นอย่าได้ล้นออกมาเป็นอันขาดเพราะนั้นที่ท่านบอกว่ากัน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 จนลงไปน้ำเจ้าพระยาไม่ใช่หรอกครับนะครับ เอาต่อไปอีกนะฮะท่านก็บอกว่า ประตูน้ำสิบสี่บานนะครับแถวแถวนั้น นะฮะ ซ่อมไม่ยังนะครับ พูดด้วยความสัตย์จริงไม่รู้นะแต่มันต้องแต่ว่ามันต้องทำนะ นะครับผมไม่เชื่อว่าไม่ทำนะเดี๋ยวผมจะไปเช็คก็ทำอย่าง นะฮะอันนี้อันนี้ผมขี้เกียจโกหกอะนะฮะเพราะท่านถามละเอียดขนาดนี้นะฮะไม่รู้นะฮะแต่เดี๋ยวจะไปถามให้แต่แต่ว่าถ้าต้องซ่อมไม่เชื่อว่าไม่ไม่มีไม่มีอันไหนที่ไม่ซ่อม นะครับเป็นไปไม่ได้มีแต่คนอยากได้เงินไปซ่อมแล้วมันจะไม่ซ่อมได้ยังไงนี่ข้อหนึ่งนะฮะข้อสองซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับเป็นความรู้สำหรับพวกเราคือว่าสมัยก่อนเนี่ย ทุ่ง
ท่านท่านรัฐมนตรีครับผมผมต้องเตือนแล้วเพราะว่าท่านใช้เวลาไปเจ็ดนาทีเดี๋ยวจะตอบไม่ได้นะ
อีกหนึ่งคือไม่เป็นไรฮะหมดเวลาผมถามผมก็ไม่ตอบอ่ะหมดแล้วนี่นะ <laughs> ทีนี้ท่านไอ้คลองรังไอ้ทุ่งรังสิตเนี่ยเมื่อก่อนมันเพื่อการเกษตรพอโอนมาเป็นเป็นเป็นกทมนะท่านนะกทมยืดออกไปไอ้ทุ่งนั้นเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่ทุ่งรังสิตไม่ใช่ทุ่งเพื่อการเกษตรอีกต่อไปแต่ไอ้สิ่งก่อสร้างเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างทางการเกษตรสิ่งก่อสร้างทางการเกษตรของทุ่งรังสิตเป็นสิ่งก่อสร้างเพื่อ distribution ฮะก็คือการส่งละน้ำคือการประทานชนหรือชลประทาน แต่วันนี้เนี่ยนะครับพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เมืองซึ่งต้องการ drainage system คือระบบระบายน้ำเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ซ่อมก็เพราะว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้อีกเลยเพราะว่าตรงนั้นไม่ต้องการการส่งน้ำอีกต่อไปก็ได้อันนี้ผมไม่รู้นะผมจะไปเช็คแต่ว่าโดย concept เนี่ยนะครับกทมไม่มีการปลูกพืชอีกแล้วครับนอกจากหลังบ้านนะครับ อีกอันนึงท่านบอกว่ารังสิตคลองแปดถึงสิบหกมีประตูน้ำถูกทำลายนะฮะเพราะมีคนมาถามผมหาว่าผมไปสั่งทำลงทำลายผมไม่รู้เรื่องนะ แล้วผมก็ไม่เชื่อใครสั่งทำลายนะฮะสิ่งก่อสร้างขนาดนี้มันทำไม่ได้หรอกครับนะฮะแล้วถ้าทำผมก็น่ารู้นะนะฮะก็จะเช็คให้อีกเหมือนกันครับว่าใครไปสั่งทำลาย นะครับแต่ว่าไม่ใช่ผมแน่แล้วก็ไม่ใช่คนที่ผมรู้จักแน่ๆนะครับไม่ไม่รู้ว่าน้ำทำลายเปล่านะตอนมันท่วม นะครับก็เอาเอาเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบพระคุณครับ
ท่าน วิทย์ครับมีเวลาสองนาทีเศษๆนะครับ
ไหนบอกไม่อยากพูดพูดซะยาวใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมถามหลายคำถามซึ่งเป็นภาพที่ ผมเห็นว่ามีปัญหาจริงๆแนวคลองกั้นน้ำต่างๆคลองประปาซึ่ง ของเดิมเนี่ยใช้กระสอบทรายแต่ว่าของใหม่เนี่ยก็ควรที่จะทำให้เป็นแนวกั้นให้เรียบร้อยก่อนท่านจะทดสอบอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมถือว่าความพร้อมท่านเนี่ยยังไม่ครบถ้วนหรอกครับและจริงๆท่านก็ลืมตอบเรื่องสำคัญว่าคลองลาดพร้าวที่เป็นพันธกิจหลักของท่านเนี่ยยังไม่ได้ลอกครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านใจเย็นๆครับ เดี๋ยวท่านได้พูดครับ ประการต่อมาครับ ผมก็พยายามจะแสดงให้เห็นแล้วถ้าผม มีข้อมูลมาแล้วผมไม่ถามท่าน เพราะผมรู้ว่าท่านยังไม่ได้ทำ ก็ต้องบอกไอ้ที่ท่านไม่ได้ทำ และไอ้ที่ท่านไม่ทำนี่แหละ คือความไม่พร้อม และไอ้ความไม่พร้อมนี่แหละจะทดสอบทำไม นี่แหละครับคือประเด็นเพราะฉะนั้นที่ผมทำการบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเพราะต้องการจะถามท่านแหละจริงๆแล้วคือท่านยังไม่ได้ทำครับนะครับเพื่อความเข้าใจถูกต้องตรงกันท่านก็รีบไปทำแต่ว่าการทดสอบของท่านก็ทำไปแต่ครับแต่ว่ามันคงไม่ได้ส่งผลอะไรเพราะว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดแนวคลองประปาคลองกั้นน้ำต่างๆรวมถึงคลองลาดพร้าวยังไม่ได้ลอกท่านยังไม่ได้ทำครับ ท่านครับคำถามที่สองเนี่ย เอาก่อนไปคำถามที่สองครับลืมไปครับโชคดีว่าหยิบแผ่นชาร์ตนี้มาครับขออนุญาตท่านประธานไว้แล้วด้วยครับ ดูกันหน่อยครับหนังม้วนเดิมครับ รับตำแหน่งวันที่สิบสิงหาคมนี่น้ำในเขื่อนสิริกิติ์ครับซูมเข้ามาหน่อยพอดีติดมาเข้าใจว่าท่านปลอดน่าจะไปประเด็นนี้แน่เลยครับ นี่เขื่อนสิริกิติ์ครับ ปริมาณน้ำสูงสุดปริมาณน้ำต่ำสุด เขื่อนสิริกิติ์รับตำแหน่งมาวันที่สิบสิงหาคมครับ ท่านถวายสัตย์นะครับ หลังจากสิบสิงหาคมน้ำพรวดขึ้นไปเนี่ยครับหกตุลาคมน้ำก็ยังอยู่นะครับการเก็บน้ำท่อนนี้เนี่ยรัฐบาลท่านครับ สมัยท่านอภิสิทธิ์อยู่นี่ครับ แล้วที่คนที่ไม่ให้ไปอยู่ในนี้ครับพอดีพกมาเหมือนกันครับ สั่งกฟผ.ครับ ที่ดูแลเขื่อนสองเขื่อนครับ เพื่อให้ชาวนาเกี่ยวข้าวได้ทันครับใครสั่งรู้ไหมครับ ธีระวงศ์สมุทรครับ รัฐมนตรีท่านครับข่าววันนี้เท่าไหร่ครับข่าวที่หกกันยาครับ เรื่องนี้คงไม่ต้องพูดกันแล้วมั้งครับโชคโชคดีติดมาครับ ท่านไปดูให้ดีนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของท่านคำถามที่สองครับเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนสนใจนั่นก็คือเงินกู้จำนวน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทของท่าน ปัจจุบันท่านเบิกจ่ายไปผมเช็คล่าสุดประมาณที่เบิกจ่ายไปจริงนะครับเก้าร้อยล้าน จาก สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท พระราชกำหนดเงินกู้ฉบับนี้จะหมดอายุลงในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคือกลางปีหน้า ประชาธิปัตย์เองพยายามจะบอกว่าออกเป็นพรบสิ คือออกเป็นอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติสิและไปลงในเล่มงบประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ป่านนี้เห็นชัดแล้วครับอยู่หมู่ไหนตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหน แล้วก็ได้ทำเดือนหน้านี่แหละ ตุลาคมหนึ่งตุลาคมครับ แต่พอดีไปอยู่ในพรกครับเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลท่านบอกว่าอยู่ในพรกหรือพระราชกำหนดเนี่ยมันเร็วกว่าทำได้เลย ตอนนี้ท่านยังประมูลไม่เสร็จเลยครับ ตรงไหนครับพื้นที่ซับน้ำนิทรรศการที่เซ็นทรัลนะครับ สองล้านไร่ของท่านอยู่ตรงไหนจังหวัดไหนครับ บอกสิครับพี่น้องประชาชนสสเขาจะได้บอกพื้นที่เขาแล้วท่านเยียวยาคนกลุ่มนี้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บางปะอินน้ำท่วมไปแล้วครับ ทดสอบน้ำดีนี่ครับเขาก็ท่วมกันแล้วแล้วทำไมเยียวยาเขาแบบไหนครับช่วยบอกด้วย เรื่องน้ำท่วมครับเงินกู้
ตาทวิทย์ครับต้องถามแล้วครับเพราะพอหมดเวลาไปหนึ่งนาทีแล้วครับ
ของดีเวลาน้อยท่านประธานขอโทษทีครับ คำถามถามว่า เงินกู้เนี่ยท่านทำไม่ทันแน่นอนครับ เพราะ เงินจะหมดอายุพระราชกำหนดลงในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พอมาดูใน ที โอ อาร์ นะครับที่เป็นผลงานชิ้นเอกของท่านปลอดประสพ ผมเล่านิดเดียวครับ แผ่น
ท่านไม่ต้องเล่าถามเลยครับเพราะเพราะเลยเวลาของท่านอื่นไปนะ
หนึ่งไม่เกินสองนาทีครับแผ่นบางๆที่อยู่ในมือผมนะครับ ที โอ อาร์ ท่านปลอดครับ ที โอ อาร์ ประเทศไหนครับแบบไม่มีสักอันครับ ไม่มีแบบก่อสร้างไม่มีทั้งนั้นแหละครับ คำถามถามว่าอย่างนี้ครับว่าจะต่อไหมครับพรกเงินกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านเพราะว่าไอ้พรกฉบับนี้พวกท่านก็เก่งซะด้วยครับไปยกเว้นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง พูดง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยท่านปลอดประสพเนี่ยเป็นที่หมายปอง ของผู้รับเหมาโดยทั่วไปครับ เพราะท่านไปยกเว้นระเบียบสำนักนายกเอาไว้เรื่องการจัดซื้อ แต่ว่าท่านทำไม่ทันหรอกครับเพราะ อี ไอ เอ แบบทดสอบด้านสิ่งแวดล้อม เอช ไอ เอ แบบทดสอบด้านสุขภาพที่ต้องทำตามมาตราหกสิบเจ็ดตามรัฐธรรมนูญยังไม่ได้เริ่มเลยครับ วันนี้หนักไปในทางหาผู้รับเหมานะครับแต่ว่าเรื่องของแบบทดสอบสิ่งแวดล้อมยังไม่ได้เริ่มดำเนินการ โปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆที่อยู่ภายใต้วงเงินกู้ของท่านเนี่ยยังไม่ได้เริ่มดำเนินการยังไงก็จ่ายเงินไม่ทัน อ้าว
ท่านอรรถวุฒิธรวิทย์ครับถามเลยครับหมดเวลาแล้วครับ
ท่าน ถามไม่ได้ครึ่งเดียวท่านประธานก็เบรกผมอีกแล้ว ถามเลยครับ ต่ออายุไหมครับ สามแสนห้าหมื่น ล้าน ทำทันไหมครับ สามแสนห้าหมื่น ล้าน จะเอาไปใส่เงินคงคลังแล้วให้กินดอกเบี้ยเสียดอกเบี้ยไปก่อนปีละ สี่พัน ห้าพัน ล้านไหมครับ ตอบชัดๆครับขอบพระคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีมีเวลาสองนาทีนะครับ
เรื่องคลองลาดพร้าวนะครับที่จริงต้องขอบคุณผมนะ เขาแบ่งงบประมาณกันนะครับพอถึงคลองลาดพร้าวทุกคนหนีหมดผมก็บอกเออเอามานี่มานี่ประธานนะฮะประธานทำเองผมไปหาใครทำนะฮะยี่สิบสองกิโลไม่มีใครทำครับ ไปถึงก็ทะเลาะกับชาวบ้านนะครับสุดท้ายผมก็บอกทหารนะครับทหารพัฒนามาทำให้หน่อยเขาบอกได้ครับแต่รอหน่อยนะฮะขอให้เขา พร้อมตอนนี้มีอยู่สิบหน่วยนะนะครับในยี่สิบสองกิโลนะครับต้องส่งหน่วยปจวส่งหน่วยแพทย์ไปด้วยนะครับไปคุยกับราษฎรพูดทีละหลังนะครับแล้วก็ค่อยทำนะครับแล้วก็เสร็จทันน้ำท่วมแน่นอนผมยืนยันนะครับ เอ่อทำมีบ้านอยู่เนี่ยห้าพันกว่าหลังนะครับผมเนี่ยไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าตั้งใจว่าสองสามวันนี้ผมจะพูดแต่เพราะๆนะนะครับเพราะต้องการความร่วมมือนะฮะไอ้ห้าพันหลังนี่ไม่รู้กี่หลังนะครับที่มันเกิดขึ้นที่พวกผมไม่ได้ทำนะท่านนะครับผมเนี่ยอุตส่าห์ช่วยนะฮะมาทำให้คลองเนี่ยลึกขึ้นบ้างเท่าที่ทำได้และเพื่อให้การระบายน้ำกระทรวงวิทยาศาสตร์มันจะไปขุดไปทำอะไรมันไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ผมเนี่ยรับเอางบประมาณมาแล้วก็ให้ทหารเขาทำก็เอาเป็นว่าไอ้ที่ว่าไม่ทำไม่จริงทำนะฮะทำช้าไปหน่อยแต่เสร็จทันนะครับทำโดยใครทำโดยทหารนะครับถ้าไม่เชื่อก็ไปพบเขาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะโทรไปบอกเขาให้นะครับ อันนี้แล้วผมก็ไม่อยากให้ท่านไปซีเรียสเรื่องคลองลาดพร้าวนักนะครับเอาตัวเลขมาพูดกันเล่นๆคลองลาดพร้าวเนี่ยนะครับในช่วงน้ำท่วมระบายน้ำได้ยี่สิบคิวเซกคูณไปคูณมาให้ระบายน้ำทั้งสองเดือนเลยนะครับประมาณจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณน้ำ สองหมื่นห้าพัน ล้านท่านแต่ว่าถึงจะนิดเดียวเราก็ให้ความสำคัญเสมอนะครับและความสำคัญของมากคือว่าการใช้สูบนะฮะที่ ที่บึงมักกะสันช่วย กราบเรียนท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคารพผมผมนะพรุ่งนี้ผมหวังว่ากทมจะสนับสนุนผมนะไม่ใช่ว่าไปไปไปทดสอบก่อนนะช่วยอย่าให้อย่าให้สูบเสียนะท่านนะครับทีนี้เอา ที โอ อาร์ ที โอ อาร์ นะครับ ผมพูดอย่างนี้กันนะฮะว่า ที โอ อาร์ เนี่ยนะครับเมษาโครงการจะคิดว่าคิดว่าทันเมษานะครับที่จะสามารถกู้ได้เท่าที่คุยกันนะครับและที่ท่านบอกว่า ที โอ อาร์ มีแผ่นเดียวไม่ใช่ท่านได้มาแผ่นเดียวที่มันสองเล่มท่านเล่มหนึ่งเป็น ที โอ อาร์ มีเก้าแผ่นผมเขียนเองด้วยมือเลยนะฮะแต่กฤษฎีกาเขาแกล้งอีกอันนึงเป็น master plan นะครับ ที่เขียนมาโดยกยนแล้วก็ refer งานของของกรมชลประทานเพราะนั้นห้ามอ่านสองไม่ให้อ่านเล่มเดียวให้อ่านสองเล่มและให้อ่านสิ่งที่ refer ไปด้วยนะครับตอนนี้ที่ท่านบอกว่าใครๆเขาหมายปองผมนะครับไม่ใช่เรื่องเงินฮะสมัยก่อนผมหล่อท่านเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้นี่ผมพูดเล่นนะเราจะได้ไม่ต้องโกรธกันนะครับและท่านบอกว่ายกเว้นภาษีภาษียังไม่มีครับกำลังคุยกันอยู่นะฮะว่าที่ครม.มีอนุมัติในหลักการมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะทำให้งานเนี่ยมันเดินได้แล้วมันทันนะครับก็ก็เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ท่าน สองจุดหนึ่ง ล้านไร่อยู่ที่ไหนนะครับสงสัยวันนั้นท่านจะป่วยนะเขาประกาศไปเรียบร้อยแล้วท่านรูปเลิกก็มีเดี๋ยวผมเอาไปให้ท่านสองล้านไร่อยู่ตรงไหนนะครับตำบลหมู่บ้านเลยตอนอะไรนะครับ เอ่อเครื่องสูบน้ำแปดริ้วนะครับ ซ่อมหรือยังนะครับไม่รู้นะน่าจะซ่อมแล้วเดี๋ยวจะไปถามให้นะครับเพราะท่านถามละเอียดเกินไปเดี๋ยวผมถามท่านอ่ะว่าเมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้หรือเปล่าท่านก็ตอบผมไม่ได้นะครับเอานี่ฮะให้ท่านสบายใจนะท่านเป็นสสกรุงเทพน้ำไม่ท่วมกรุงเทพแล้วกันล่ะนะครับปีนี้ยังไงก็ไม่ท่วมท่านหัวเด็ดตีนขาดนะครับ
ท่านรัฐวิทย์ ผมให้หนึ่งนาทีถามเลยนะครับอภิปรายไม่ได้เพราะท่านใช้เวลาไปเกินไปสองนาทีสามสิบแปดวินาทีครับ
ท่าน ท่านประธาน จริงๆตั้งใจจะถามแค่สองครับแต่ว่าพอดีท่านปลอดตอบไม่ตรงเลย ผมถามว่าสามแสนห้าหมื่นล้านนี่ต่อไหมครับอย่างนี้ครับสามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยท่านบอกว่าแน่นอนท่านจะ ประมูลได้ทันของท่านเมษาท่านว่านะคราวนี้ต้องเข้าใจนะว่าการเบิกจ่ายเงินเนี่ยปกติแล้วต้องเอาไปใส่ในเงินคงคลังคือหมายถึงว่าถ้าท่านจะกู้เนี่ยต้องกู้มาแล้วไปใส่เงินคงคลังนะครับคราวนี้การกู้มาแล้วไปใส่เงินคงคลังเนี่ยแปลว่าเงินมันนอนนิ่งตอนนี้ดอกเบี้ยท่านเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่กรุงไทยเนี่ยล็อตแรกท่านเอามาเนี่ยดอกอยู่ สามจุดหก ต่อปี แปลว่าถ้าเกิดกู้มา สามแสนห้าหมื่น เอาเต็มแล้วไปใส่ในเงินคงคลังดอกเบี้ยมันจะเสียปีหนึ่งประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านถึง ห้าพัน ล้าน ท่านปลอดเข้าใจนะครับคราวนี้ท่านบอกผมว่าจะถ้าจะกู้ให้หมดยังไงโครงการท่านทำไม่ทันก็เลยจะถามว่าตกลงจะต่อไหม หรือจะไม่ต่อแล้วเอาไปใส่ในงบประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตรวจสอบได้ แล้วที่บอกท่านเนื้อหอมไม่ใช่ท่านหล่อเพราะว่านั่นเรื่องอดีตเอาวันนี้เท่านั้นเองนะครับคราวนี้ท่านประธานครับก็เรื่อง สามแสนห้าหมื่น ต่อไม่ต่อนี่พูดได้ชัดเจนนะครับส่วนเรื่องของลาดพร้าวก็ดีท่านบอกว่ายังไงทำแน่ทำช้าหน่อยก็รู้อยู่แล้วทำช้าจะทดสอบน้ำทำไมพรุ่งนี้ ก็แปลว่ายังไม่พร้อมไง แนวกั้นน้ำคลองประปากั้นน้ำต่างๆของลาดพร้าวพันธกิจของท่านเองยังไม่เสร็จแต่ท่านทดสอบน้ำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วมันไม่เรียกโกหกสีขาวมันเรียกอะไรครับเท่านั้นเองท่านประธานครับช่วยตอบผมหน่อยนะครับขอบพระคุณครับ
ผู้ตอบขอให้เวลาหนึ่งนาทีเหมือนกันนะทั้งคู่
คืออย่างนี้ฮะระบบการคำนวณด้วยโมเดลเนี่ยนะครับผมไม่ได้เดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เดินเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเราไปตรวจโรคหัวใจนะครับให้เราวิ่งสายพานตั้งแต่ไม่เหนื่อยจนเหนื่อยจนเหนื่อยจนหายเหนื่อย เซ็นเซอร์เนี่ยมันจะ detect นะฮะผมไม่ต้องเอาพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมแค่นี้ผมตรวจได้และประเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะอธิบายว่าผมตรวจแค่นี้สภาพคลองลาดพร้าวมันแค่นี้มันได้หมายอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นคลองลาดพร้าวท่านไม่ต้องห่วงนะครับเอาห่วงไอ้สามแสนห้าดีกว่าสามแสนห้าท่านถามว่าต่อไม่ต่อนะครับณวันนี้ยังไม่ได้คิดต่อนะครับ ถ้าเมื่อไหร่คิดจะบอกท่านก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเมษาผมทำทันก็แล้วกันก็ผมไม่รู้อนาคตไม่ใช่หมอดูอ่ะให้ท่านให้ผมตอบเรื่องอนาคตผมจะไปตอบยังไงล่ะใช่ไหมฮะแต่ผมจะพยายามทำให้ทันแล้วก็พยายามพูดกันเองนะฮะในหมู่ในหมู่พวกผมนะซึ่งไม่ค่อยได้เรื่องก็คือว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะฮะถ้าเกิดเอาเงินเข้ามามันมีหนทางหรือเปล่าหรือทยอยเอาเงินเข้ามานะฮะไม่ใช่เอาเงินมากอดไว้ตั้งสามสี่แสนนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยมันเป็นเงินภายในประเทศนะครับ
ถามไม่ได้แล้วครับท่านท่านท่านจิรายุแล้วครับท่านท่านถามเกิดท่านใช้เวลาเกินไปสามสี่นาทีครับ ผมให้ครึ่งวินาที
ในส่วนของพรกเงินกู้นะครับถ้าท่านใช้วิธีอื่นนะครับ แล้วยังต่ออายุออกไประวังระวังผิดกฎหมายนะครับขอเตือนท่านปลอดเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณครับ